แกะกล่องรอรีวิวมานะเพื่อนๆครับ Mizuno ครับมาดูซิส่งอะไรมาให้นะครับ แต่ เราก็ตื่นเต้นกับ Mizuno นะทั้ง Neo Zen Neo Vista 2 ใช่ไหมครับมันจะมี Neo Cosmo หรือ Cosmic วะอีกรุ่นหนึ่งอ่ะจำไม่ได้นะชื่อมัน จะเป็นแบบอวกาศนิดนึงครับแล้วคนนี้ก็ส่งอะไรมาให้นี่ไง ส่งคู่นี้มาให้นะครับ Wave Rider รุ่นที่ 29 ครับ Wave Rider รุ่นที่ 29 นะครับมาแล้วครับรองเท้า Daily Trainer ในตำนานของ Mizuno นะครับ ก็เป็นรองเท้าที่ ออกมารุ่นที่ 29 แล้วอ่ะคือ 29 ก็คือ 29 รุ่น นะ ออกมานานแล้วฮะ29 รุ่นก็ 29 ปี ก็คิดง่ายๆก็ประมาณ 29 ปีได้อยู่นะครับ เป็นรองเท้าที่ ผมคิดว่าคนที่ รู้จัก Mizuno นะรุ่นก่อนๆก็จะคุ้นเคยกับรุ่นนี้ดีนะครับ Wave Rider นะครับ ครั้งนี้มีการปรับใหม่ไหมจับสัมผัสปุ๊บนี่ ใช่เลยเขาปรับแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาข้างนี้ดีกว่าข้างนี้มันไม่มีป้ายห้อยข้างนี้มันมีป้ายห้อยอยู่น่ารำคาญ เอาไปให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับ นี่คือ Mizuno Wave Rider 29 นะครับ หมุนตัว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  นะเป็นสี น้ำเงินเข้มนะครับแล้วก็ ตัดด้วยสี มันเป็นฟ้าหรือเขียวนะน่าจะออกเป็นโทนแบบ ฟ้าอมเขียวครับแล้วก็สีชมพู สีชมพูนะครับ ตัดกันสวยงามแบบนี้เลยนะ สิ่งที่เปลี่ยนไปเนี่ยที่ผมเห็นและจับสัมผัสแล้วชัดเจนนั่นก็คือ โฟม Mizuno Energy Next NXT ครับ และ ผมคิดว่ารอบนี้เขาใช้เป็นแบบ Nitrogen Infuse เข้ามาด้วยคือปรับ จากเดิมเขาใช้ Next เหมือนกันนะในรุ่นที่แล้วผมจำได้แต่ว่า ยังไม่ได้เป็น Infuse แบบนี้นี่ปรับมาใหม่ เหมือนเอา โฟมในตระกูลพวก <coughs> Neo Vista Neo Zen Neo Vista 2 กับ Neo Zen นะเอา มาใช้ใน Wave Rider นะครับแล้วก็ยังมี Wave Mizuno Wave เหมือนเดิมเนี่ยเส้นสีชมพูตรงนี้ครับ Mizuno Wave เหมือนเดิมเลยนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่อยู่มานานและของ Mizuno นะครับหน้าผ้าก็เป็น upper ผ้า2ชั้นหนาเหนียวแน่นทนทานนะครับ ลิ้นรองเท้าเป็นแบบหนาบุรอบข้อเท้าหนาโครงตรงด้านหลังนี่แข็งเสริมความมั่นคงนะครับ แล้วก็ Outsole ก็มีเต็ม เว้าตรงกลางไว้ตรงนี้เท่านั้นเองที่เหลือก็มาเต็มหมดนะครับโอเค10 US นะครับ10 US เช่นเดิมนะครับผมสั่งรองเท้า10 US เสมอนะครับคู่นี้ได้จาก Mizuno ขอบคุณ Mizuno ด้วยนะครับที่ส่งมาให้นะครับ10 US หนักเท่าไหร่10 US อยู่ที่272 279ครับ279ในขนาด10 US กับ Mizuno Wave Rider 29 เดี๋ยวทดสอบ ลองสวมดูหน่อยไหม สวมดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมจำไม่ได้ว่ารุ่นสุดท้ายผมรีวิวตัว Wave Rider 20 เท่าไหร่นะ นานเหมือนกันแหละไม่แน่ใจว่า26 27 หรือเปล่า หรือว่า25นะ แต่มีสีขาวคู่หนึ่งจำได้ว่ามีอยู่สีขาวอยู่คู่หนึ่งสวยมากชอบ แต่นานแล้ว อึ๊บ มัดเชือกก่อนนะครับ เป็น ถ้า ตระกูล Wave ในยุคแรกๆของ Mizuno Wave Rider ก็จะเป็น Daily Trainer ของคนเท้าปกติ ก็จะมี Wave Inspire Wave Inspire เป็นรองเท้า Daily Trainer สำหรับคนเท้าล้มนะครับที่ต้องการความมั่นคงเป็นพิเศษนะครับ โอ้ feel ดีนะ ดีเลยดีเลยนะครับ ยังคงมีความ firm แน่น ซึ่งจะต่างEnergy Next ที่อยู่ใน Rider 29 คู่นี้จะต่างกับพวก Energy Next ที่อยู่ใน Vista 2 หรือว่าอยู่ในพวก Zen นะฮะในนี้จะยังมีความแน่น นะมีความแน่น ไม่ยวบนะครับ แต่นุ่ม แน่นแต่นุ่มไม่ยวบโอเค ตรงไซส์ได้ นะผมเท้ายาว 26.5 คู่นี้ 28 เซนบวกมา 1.5 เซนใส่แล้วโอเคสบายๆเหลือๆครับถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจในการ เลือกขนาดของรองเท้าก็อาจจะวัดเท้าจริงมาแล้วบวกสัก 1.5 เลยก็ได้ครับผมว่ามันได้แหละมันใส่ได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครรู้สึกว่ามันเหลือมากเกินไปบวกแค่1เซนก็พอนะครับ โอเค ต่อมามาดูที่ insole insole ถอดมาได้ แบบนี้เลยนะครับไม่มีปัญหาในการถอดออกมานะครับ insole นะครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย 4,900 บาทนะครับ 4,900 บาท ตอนนี้ Mizuno ก็กลับมาทำตลาดนะจริงจังนะทั้งตัวซิ่งอย่างRebellion นะครับ รุ่น 3 มี 3มี Pro 3แล้วก็มี Pro Low ใช่ไหมครับ แล้วก็มี Mizuno Neo Vista รุ่น 2 ที่ออกมา Neo Zen อย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็วันนี้มี Wave Rider จริงๆก็ยังมีอีกหลายรุ่นนะ Wave Inspire Wave Sky นะฮะ Wave Horizon อย่างเงี้ยมีอีกหลายรุ่นเลยนะครับถ้ามีโอกาสจะแวะไปที่ร้าน Mizuno แล้วก็ไป ไล่ รองเท้ากันหน่อยดีกว่าว่าแต่รุ่นของ Mizuno เนี่ยมันเหมาะกับใครบ้างนะครับเพื่อนๆครับ 4,900 บาทคู่นี้ก็วางจำหน่าย แล้วเรียบร้อยนะครับ ขอเสียงคนที่ชอบ Mizuno Wave Rider หน่อยสิ ผมว่าต้องมีแหละคนที่ชมช่องผมแล้วชอบรองเท้ารุ่นนี้ นะครับ หรือใครเคยใส่มาก่อนก็คอมเมนต์บอกกันมาทีนะครับอ่ะคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวไปรีวิวแล้วกลับมาเล่าให้เพื่อนฟังอีกทีนะครับบ๊ายบาย